ผวาอึ้ง คำทำนาย 68 ระบุชื่อจังหวัดชัดเจน น้ำท่วมหนัก ระวังจังหวัดใด สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ Happiness Channel ด้วยนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ หลังจากนี้ไปโลกของเราจะไม่เหมือนเดิม ฝนตกก็ท่วม ฝนหยุดก็แล้ง แล้งก็ไม่แล้งธรรมดา ท่วมก็ไม่ท่วมธรรมดา ย้อนคำทำนายภัยพิบัติ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง องค์หลวงพ่อได้พูดถึงเกี่ยวกับพุทธธรรมกายและภัยพิบัติไว้ดังต่อไปนี้ สถานที่แห่งแรกในประเทศไทยที่จะได้เผชิญกับนาวาร้อนจากไฟใต้โลกจะเกิดขึ้นจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ของจังหวัดแรกในภาคอีสาน ตามรอยต่อของจังหวัดที่ติดกันเป็นแนวยาว เริ่มแรกจะมีลักษณะเป็นแนวแยกของแผ่นดิน คดเคี้ยวไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ถ่านโลหะร้อนจะไหลลามแผ่ออกไปเป็นบริเวณกว้างข้ามวันข้ามคืนติดต่อกัน จากนั้นพายุที่รุนแรงจะนำน้ำมาดับไฟ ก่อให้เกิดน้ำท่วมและโรคร้ายที่จะระบาดอย่างรุนแรงจนสุดที่จะเยียวยาได้ โดยเฉพาะอหิวาตกโรคสายพันธุ์ใหม่ที่มนุษย์เชื่อได้ว่ากำจัดมันหมดไปจากโลกนี้แล้ว แต่หารู้ไม่ว่ามันกำลังฟักตัวและจะมีฤทธิ์ร้ายแรงกว่าตอนที่ถูกมนุษย์ปราบมันไปตอนนั้นเสียอีก ซึ่งมันสามารถฆ่าชีวิตผู้ที่ได้รับเชื้อได้ในระยะเวลาเพียงวันเดียวเท่านั้น ท้องฟ้ามืดมิด ฝนจะเริ่มตกหนักทั่วโลกอย่างไม่หยุดยั้ง น้ำจะเอ่อขึ้นเรื่อยๆ จนท่วมเข้าแผ่นดินในหลายพื้นที่ พายุไซโคลนจะพัดกระหน่ำซึ่งจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วประมาณ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พัดผ่านกรุงเทพ ผ่านช่องแม่น้ำเจ้าพระยา ตึกแห่งหนึ่งริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่อยู่ใกล้กับสะพานกลางเก่ากลางใหม่ในย่านฝั่งธนจะพังทลายลงมาจากการโหมกระหน่ำและความบ้าคลั่งของลมพายุ มีผู้เสียชีวิตในครั้งนี้มีไม่ต่ำกว่า 600 คน ในเวลาหลังจากนั้นไม่นานนัก ตึกสีขาวที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำฝั่งตรงข้ามจะพังทลายตามลงมา ยอดตึกที่พังทลายจะแลเห็นโผล่เหนือน้ำให้เป็นอนุสรณ์ของคราบน้ำตา หลังคาบ้านเรือนในบริเวณใกล้เคียง เสาไฟฟ้าจะล้มระเนระนาดด้วยความรุนแรงของลมพายุ ตึกสูงย่านประตูน้ำในกรุงเทพมหานคร ผนังตึกส่วนหนึ่งจะทรุดลงมากองกับพื้น ด้วยความรุนแรงของลมพายุที่โหมกระหน่ำอย่างรุนแรง จะสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนในบริเวณใกล้เคียงอย่างเหลือที่จะคณานับ เทือกเขาตะนาวศรีในเขตจังหวัดราชบุรีจะพังทลายลงมาเนื่องจากแผ่นดินไหวที่รุนแรง ซึ่งจะเปิดเผยให้เห็นถึงภูเขาไฟที่ซุกซ่อนอยู่หลังจากนั้นไม่นาน ภูเขาไฟลูกแรกในประเทศไทยจะระเบิดขึ้นอย่างรุนแรง เสียงดังกึกก้องกัมปนาทดังมาถึงกรุงเทพ นาวาจะไหลลงไปยังฝั่งพม่า ไม่นานนักระเบิดลูกที่สองและลูกที่สามก็จะตามมา ลูกที่สี่จะรุนแรงอย่างถึงที่สุด ซึ่งจะสร้างความอำมหิตให้กับภาคเหนือและภาคอีสานต่อไป บ้านกุดฉิม อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น จะเกิดภูเขาไฟแห่งที่สองระเบิดขึ้น มีผู้เสียชีวิตประมาณ 500 คน เกิดแผ่นดินไหวและมีนาวาร้อนจากภูเขาไฟไหลเคลื่อนตัวทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า เกิดขึ้นที่บ้านโพ อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย มีผู้เสียชีวิตรวมพันกว่าคน เกิดภูเขาไฟระเบิดในจังหวัดกาฬสินธุ์อย่างกระทันหัน จนยากที่ผู้คนในบริเวณนั้นจะตั้งตัวทัน และจะเกิดปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาด มีจำนวนเด็กและผู้หญิงที่เสียชีวิตมากกว่าผู้ชาย จังหวัดตรัง เกาะทุกเกาะจะจมหายไป เนื่องจากลมพายุที่รุนแรง และทะเลข้างที่กลบเกลื่อนหมู่เกาะให้หลบลึกลงไปอย่างรวดเร็ว สมุทรปราการจะจมหายไปในท้องทะเล ครึ่งเมืองอย่างถาวร เนื่องมาจากลมพายุโหมกระหน่ำ บวกกับน้ำทะเลหนุนสูง น้ำจะท่วมอย่างรวดเร็ว และมีสายน้ำเปลี่ยนทิศ ไหลผ่านเมืองอย่างน่าหวาดกลัว ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากหายนะในครั้งนี้จะถูกนำส่งยังโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าชื่อดังย่านสำโรง ซึ่งโรงพยาบาลแห่งนี้จะเป็นประตูต้นทางของกระแสน้ำที่ไหลเอ่อเย็น แต่ก็เป็นสถานที่ปลอดภัยที่สุดของเมืองสมุทรปราการ เกาะสมุยจะถูกลบหายไปจากแผนที่โลก เนื่องจากแผ่นดินไหวอย่างรุนแรง และเกิดพายุ รวมทั้งคลื่นยักษ์ซัดกระหน่ำ จนกระทั่งเกาะทั้งเกาะจมหายไปในท้องทะเลอย่างไม่มีวันหวนกลับคืน เกิดแผ่นดินไหวที่ตัวเมืองบุรีรัมย์ เสียชีวิตทันที 53 คน บาดเจ็บที่เหลือจะเสียชีวิตอย่างมากมาย ในระหว่างทางไปโรงพยาบาล เกาะปันหยี จังหวัดพังงา เกิดน้ำท่วมสูง และพายุที่รุนแรงโหมกระหน่ำ เกาะหายสาบสูญอย่างถาวร ผู้คนเสียชีวิตทั้งเกาะ เขื่อนบางจังหวัดนราธิวาส ถูกคลื่นจากทะเลซัดกระหน่ำ จนกระทั่งเขื่อนแตก น้ำไหลทะลักเข้าท่วมแผ่นดิน รวมทั้งน้ำทะเลที่ถาโถมเข้าใส่แผ่นดินอย่างบ้าคลั่ง จนกระทั่งไม่มีนราธิวาสหลงเหลืออยู่ในแผนที่โลก บ้านหาดเอ จังหวัดตราด ถูกคลื่นยักษ์ไซโคลนกระหน่ำแผ่นดินหายไปไม่เหลือ ยะลาถูกทะเลคลั่งโหมกระหน่ำ น้ำทะเลสูงแผ่นดินหาย เหลือเพียงเกาะเล็กๆเท่านั้น ที่จะมีชื่อเรียกใหม่ว่า เกาะยะลา จังหวัดสงขลา น้ำท่วมสูง เกาะทุกเกาะจมหาย จะเหลือเพียงหาดใหญ่บางส่วนที่น้ำไม่ท่วมถาวร ชลบุรีชายฝั่งทะเลบางแสน ถูกคลื่นยักษ์ 4-5 เมตร ซัดกระหน่ำอย่างรุนแรง จนกระทั่งมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งพังพินาศ แต่น้ำทะเลจะไม่ท่วมถาวร จังหวัดฉะเชิงเทรา น้ำจะท่วมถึงสองฝั่ง บางปะกงจนถึงฐานหลวงพ่อโสธร กระบี่จะถูกพายุซัดกระหน่ำ พื้นดินทางด้านทิศตะวันออกจะหายไป ชาวประมง 180 คนจะถูกกลืนหายไปในท้องทะเล ชุมพรจะเผชิญกับพายุฝนที่รุนแรง คลื่นซัดน้ำท่วมสูง ศาลกรมหลวงชุมพรจะเหลือไว้เป็นอนุสรณ์ให้เห็นถึงความศักดิ์สิทธิ์ อุทยานภูรินทร์ นางหย่องสิมิลัน จังหวัดพังงา ถูกคลื่นยักษ์ซัดหาย ภูเก็ตถูกพายุถล่มอย่างบ้าคลั่ง จนกระทั่งเกาะทั้งเกาะหายไปจากแผนที่โลก มีผู้เสียชีวิตประมาณ 40,000 ถึง 60,000 คน นครศรีธรรมราชน้ำท่วมใหญ่ มีผู้เสียชีวิตประมาณ 20,000 ทางน้ำท่วมแผ่นดินจะถูกกลืนจมหายไปในท้องทะเล ปัตตานีฝนตกหนักจนเกิดน้ำท่วมทั้งจังหวัด แต่วัดช้างให้ของหลวงปู่ทวดจะปลอดภัย รูปปั้นหลวงปู่ทวดจะแสดงปาฏิหาริย์ ลอยน้ำขวางกระแสน้ำเชี่ยว น้ำจะแห้ง วัดช้างให้จะกลายเป็นเกาะกลางน้ำ เขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์จะพังทลาย กระแสน้ำที่เชี่ยวกราดจะทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้า มีผู้เสียชีวิตทันทีประมาณ 200 คน เกิดภูเขาไฟระเบิดอย่างกึกก้องกัมปนาทที่จังหวัดอุตรดิตถ์ กาญจนบุรี เขื่อนศรีนครินทร์จะมีปัญหาน้ำไหลอ้อมเขื่อนท่วมด้านล่าง เสียหายบางส่วน รวมทั้งน้ำท่วมสูงแผ่นดินหายถาวรครึ่งจังหวัด นครศรีธรรมราชเกิดน้ำท่วมใหญ่เป็นประวัติการณ์ กระแสน้ำจะท่วมสูงจนถึงฐานของอนุสาวรีย์ย่าโม ทุกจังหวัดในประเทศไทยต่างได้รับความบอบช้ำด้วยกันทั้งสิ้น จะมากน้อยต่างกันไป บริเวณใดมีผู้คน มีศีลมีธรรม อาศัยอยู่อาจจะได้รับการปกป้อง บรรเทาภัยพิบัติให้เบาลงไปได้ บางข้อมูลทุกอย่างที่กล่าวมานี้อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ แต่ระดับความรุนแรงจะไม่เปลี่ยนแปลงแน่นอน ดังเช่นภูเขาไฟที่กล่าวว่าจะเกิดในสถานที่หลายแห่งนั้น อาจจะระเบิดกึกก้องกัมปนาทรวมกันในสถานที่แห่งเดียว แต่จะมีความรุนแรงมากกว่าปกติ กล่าวคืออาจจะมีลาวาจะพุ่งสู่ท้องฟ้าสูงเป็นพิเศษถึง 6 กิโลเมตรเป็นต้น เหตุการณ์ต่างๆที่กล่าวมานั้นจะมีอยู่วันหนึ่ง ที่เกิดเหตุการณ์รุนแรงที่สุด คลื่นพลังมหาศาลจากจักรวาลจะกระแทกลงมายังโลก เป็นพลังที่เกิดลมพายุสุริยะ อันเนื่องมาจากจุดดับบนดวงอาทิตย์ จุด 21 มนุษย์ทุกคนบนโลกจะได้พบกับเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัว บรรยากาศช่วงแรกจะรู้สึกหดหู่ เวิ้งว้าง ท้องฟ้าจะวังเวงพิกล หลังจากนั้นไม่นานนัก ลมจะพัดแรงขึ้นแรงขึ้น เสียงฟ้าเสียงลมจะแผดเสียงกึกก้องดังที่สุด ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยได้ยินเสียงที่ดังขนาดนี้มาก่อนในชีวิต มันเป็นเสียงมัจจุราชที่จะพิพากษาโลกได้ในด้านความเป็นมนุษย์ คนชั่วทุกคนจะถูกประหารชีวิต และจะตายอย่างทรมาน ไม่เว้นแต่ผู้นำสังคม ผู้นำเศรษฐกิจ ผู้นำลัทธิ ส่วนคนดีจะได้รับการยกเว้นเอาไว้ให้ได้ทำความดี โดยไม่มีอุปสรรคต่อไป แผ่นดินไทยที่สาบสูญ บริเวณหลายพื้นที่ที่หายถาวร นราธิวาส สตูล พังงา ภูเก็ต หมู่เกาะสิมิลัน หมู่เกาะสุรินทร์ หมู่เกาะตะรุเตา หมู่เกาะทะเลตัง ตราด เกาะช้าง หมู่เกาะทะเลตาด เกาะสมุย เกาะพะงัน อ่างทอง ชะอำ บริเวณที่เหลือเพียงบางส่วน แต่จะกลายเป็นเกาะเล็กๆ มีเกาะยะลา เกาะปัตตานี เกาะพัทลุง เกาะสิชล เกาะหัวหิน เกาะหาดทรายยี ชุมพร บริเวณที่หายเป็นส่วนใหญ่ แต่เหลือเพียงบางส่วน เช่นยะลา หาดใหญ่ พัทลุง ตรัง สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี สมุทรปราการ อุบลราชธานี แผ่นดินริมฝั่งแม่โขงตลอดแนว กาญจนบุรี ประเทศไทยจะถูกแบ่งออกเป็น 3 ส่วนได้แก่ พื้นที่ในส่วนกลาง อันเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศ และบริเวณในส่วนของภาคใต้ ที่จะถูกแบ่งออกเป็น 2 เกาะใหญ่ๆ ได้แก่ บริเวณตั้งแต่ชุมพร ฝั่งตะวันตก ท่าแซะระนอง สุราษฎร์ธานีฝั่งตะวันตก บริเวณด้านบนของอำเภอพนม อำเภอเทียนชา อำเภอบ้านนาเดิม นครศรีธรรมราชตอนบน 2 บริเวณตั้งแต่จังหวัดกระบี่ นครศรีธรรมราช ที่ต่อแดนจังหวัดกระบี่ ด้านบน ชวางร่อนพิบูล ชะอวด จังหวัดตรังด้านทิศตะวันออก จังหวัดพัทลุง ด้านทิศตะวันตก หาดใหญ่จังหวัดยะลา ด้านทิศตะวันตกประเทศไทย เป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครองรักษาไว้ ซึ่งจะได้รับความบอบช้ำจากมหันตภัย ธรรมชาติน้อยที่สุดในโลก และจะเป็นอู่ข้าวอู่น้ำที่มีความเจริญเป็นศูนย์กลางของโลกต่อไป เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในต่างประเทศ เหตุการณ์ในต่างประเทศ เกาะฮาวายประเทศสหรัฐอเมริกา ถูกคลื่นยักษ์มาพร้อมกับพายุไซโคลนกระหน่ำ ทั้งเกาะจะถูกลบหายไปจากแผนที่ฟิลิปปินส์ ถูกพายุไซโคลนกระแทกก่อให้เกิด และเห็นน้ำทะเลเป็นสีดำหม่นหมอง บรรยากาศหดหู่เวิ้งว้าง ไม่นานนักจะเกิดพายุไซโคลนก่อตัวขึ้น พายุไซโคลนที่รุนแรง ข้างล่างดูด ข้างบนตีกระแทก จนกระทั่งเกาะทุกเกาะจมหายไปในท้องทะเล ไอซ์แลนด์เหนือและใต้อากาศหนาวจัดอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ในขณะเดียวกันจะถูกคลื่นยักษ์ซัดกระหน่ำ ในขณะที่หนาวจัดนั่นเอง ฮ่องกงถูกทะเลคั่ง น้ำทะเลสูง จินจุงจะหายถาวร เพราะสนามบินแห่งใหม่จะถูกคลื่นตีแตก หายไปในทะเล ในบริเวณแถบนั้นจะเหลือเพียงเกาะเกาลูน ประเทศจีนบางส่วน ท่านผู้ฟังคะ หลายคนบอกว่าสิ่งที่ไม่อาจจะเกิดขึ้น มันก็จะเกิดขึ้น ท่านว่าให้ฟังหูไว้หู โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ Happiness Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ขอให้ทุกท่านประสบสุข สมหวังในปรารถนาอันเป็นกุศลทั้งปวง มีตนเป็นที่พึ่ง ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทอญ สาธุ